สวัสดีค่ะนักเรียนและสวัสดีคุณครูและนักเรียนที่อยู่ปลายทางนะคะวันนี้พบกับครูในวิชาทัศนศิลป์เราพบกันทุกวัน จันทร์วันจันทร์หยุดบ่อยไหม หยุดบ่อยเป็นโอกาสดีเลยที่วันนี้ได้มาเจอกับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งป.1 ไม่ค่อยได้เจอกันเลยใช่ไหม วันนี้ตั้งใจเรียนนะคะวันนี้อุปกรณ์หลายอย่างหน่อยเป็นเรื่องอะไรจำได้ไหม สนุกกับการทดลองสี วันนี้ให้เล่นสีมีผู้การมีจานสีมีผู้การมีแก้วน้ำแต่สีที่ใช้ในวันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรคะ สีโปสเตอร์สีโปสเตอร์นี้ เป็นยังไงเดี๋ยวขอดูหน่อยสีโปสเตอร์ ยกมาเลยทั้งแผงเลยกดชพัดยกมาเลยของหนูอะ มา สีโปสเตอร์นี่หน้าตาของสีโปสเตอร์ เรียกว่าสีโปสเตอร์นะคะ นี่อยู่ในขวดนี่จะมีแม่สีอยู่ แต่เวลาใช้นักเรียนอย่าให้เลอะเทอะนะเพราะว่า ทำไมยังไม่หยิบยังไม่หยิบยังไม่แตะยังไม่ต้องให้ดูเฉยๆวันนี้สนุกแค่ไหนก่อนจะสนุกอ่ะ ไม่ยื้อแย่งไม่ยื้อของไม่แย่งของกันเพราะว่าเดี๋ยว สีหก แล้วทำไม นองพื้นสกปรกนะวันนี้เดี๋ยวใช้ในขวดนี้เลยเปิดฝาแล้วก็ใช้แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพาไป สนุกกับ นิทานมีนิทานมาฝากนิทาน เรื่องอะไรเนี่ยดูซิหน้าตาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร ดูหน้าตาสิ หน้าตาอย่างเงี้ย เนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยตัวอะไรเนี่ย ฮะ เขาเป็นใครเขาเป็นสัตว์หรือเขาเป็นคนน่ะ เป็นสัตว์หน้าตาอย่างเงี้ยนะเป็นสัตว์ สัตว์อะไรอ่ะ แมววันนี้เรียนเรื่องแมวหรือเปล่าเนี่ย แมววรรณกรรมอ่ะ รู้สึกว่าวรรณกรรมจะเจอใช่ไหม เจ้าแมว เหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเอา ทุกคนสิพร้อมกันห้ามกินแรงร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เขาแข้งเขาขา หน้า เอ็นดู รู้จัก เอารักเข้า ต่อตั้ง ข้ามข้ามซ้ำนั่ง ระวัง ควรนับ ว่ามัน โอ้เก่งอ้าวพอดู อย่างไว้ใส่ใจ เอ่ยรู้ไหมเจ้าแมวเหมียวตัวนี้ชื่อว่าอะไรตัวเล็กเนี่ย มีมี่รู้จักมีมี่ไหม มีมี่อยู่ที่ห้องป.1/3 รู้จักไหมคะใครเคยเรียนห้องเดียวกับมีมี่มั่ง นั่นแหละน่ารักไหม อ่ะน่ารักนะเป็นแมวน้อยน่ารักชื่อว่ามีมี่เขาชอบกิน ลูกอมแล้วก็ลูกกวาด สีสวยๆเลยสีสวยๆลูกกวาดสีสวยไหมเขียวแดงเหลืองส้ม กินอร่อยไหมกินอร่อยชอบใช่ไหม ชอบไหมคะชอบเดี๋ยวไปดูซิว่าชอบแล้วเป็นไงแม่บอกว่าอย่าไปกินเลยมิมี่ ไม่ดีหรอกลูกอมลูกกวาดเนี่ยมันทำให้ ควันผุ กินไม่ดีแต่มีมี่ชอบไหม ชอบไหมคะ ชอบมีมี่ชอบแล้วยังไงต่อมายังไม่เห็นผล ยังไม่เห็นผลว่ามันเป็นไงเพราะว่าสีมันก็สวยนี่นาแม่โอ้ยมันก็หวานด้วยอร่อยด้วยเอามาดูซิวันหนึ่งคุณป้ามีมี่มาบ้าน คุณป้าใส่แว่นนี่แม่นี่มีมี่คุณป้ามาที่บ้านมีมี่ก่อนเลยมานอนค้างคืนนะเยี่ยมหลานนะ อันนี้พอรุ่งเช้าคุณป้ากลับบ้าน แล้วทำไม มีมี่ไปส่งคุณป้าคุณป้าก็เลยควักเงินในกระเป๋าให้100 บาทเลย มีมี่ได้ตังค์เท่าไหร่100 บาท เอ๊ะเอาไปทำอะไรดีนะมีมี่คิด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  อ๋อมีมี่คิดอยู่จะเอาไปทำอะไรมีมี่ไปที่ร้านป้าหมู ป้าหมูอยู่นี่ขายของทำปากเหมือนหมูทำหน้าเหมือนหมูเลยป้าหมูทำหน้าไง หมูโอ้ยเหมือน มาไปที่ร้านป้าหมูให้ป้าหมูนั่นเป็นป้าหมูเห็นไหม ป้าหมูบอกว่ามีมี่มาเลยลูกอมของป้ามีเยอะแยะเลย เอาจะเอาสีอะไรล่ะเลือกเอาได้เลยเห็นไหมอยู่ในขวดโหลนี่เต็มไปหมดเลยนะป้าหมูทำหน้าก่อนนี่ป้าหมูก่อนที่จะขาย <laughs> โอเคป้าหมูมึงใช่ให้เป็นป้าหมูขายของเดินน่ะมีมี่ซื้อของเสร็จหอบขนมกลับบ้าน อุ้ยมีความสุขเมื่อคืนนี้ กินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะเอาแอบไปขึ้นไปในที่นอนด้วยในห้องนอนด้วย จะกินข้าวเสร็จแล้วก็จะแอบอมไว้ด้วยว่านอนก็อมหลับไปเลยอย่างมีความสุขให้อร่อยไปเลยนะข่าวนี้แหละ แม่ก็ไม่รู้ แล้วพอกลับถึงบ้านคุณแม่ เห็นมีมี่เอาขนมไปซื้อลูกกวาดหมดเลยก็ดู เอาสิมีมี่ ทำไมเอาเงินไปซื้อของไม่มีประโยชน์หมดเลย แล้วมิมี่จะเอาลูกอมลูกกวาดเยอะแยะขนาดนี้ไปกิน หมดเหรอระวังนะ จะปวดฟันไม่รู้ด้วย มีมี่ไม่เชื่อบอกแล้วว่าคืนนี้ต้องแอบคุณแม่ไปทำไม เอาแอบไปกินในห้องนอนด้วยหลังจากรับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้วก็ทำไม แอบไว้เลยแอบไว้กินมิมี่ ในห้องนอนไม่มีใครเห็นด้วยกินให้สบายใจไปเลยอ้าว ไม่เคยกินเยอะอย่างนี้มาก่อนเลยกินอุ้ยนี่ก็ลูกอมนี่ก็อมยิ้มนี่ก็อะไรอ่ะ โอ้ย ลูกอมลูกกวาด กัดดูลูกสีนี้ก็หวานสีนั้นก็หวานสีเขียวก็หวานสีเหลืองก็หวานสีฟ้าก็หวาน อร่อย อร่อยไหมป้าหมูขายมาโอ้ ป้าหมูอ่ะป้าหมูอยู่ที่บ้านไม่รู้เพราะป้าหมูเป็นคนขายแล้วป้าหมูได้กินไหมไม่ได้กินนะแต่มิมี่กินแอบกิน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 เสร็จแล้วทำไมล่ะ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป วันนั้นไม่ได้แปรงฟันมิมี่หลับนอนกินสีนั้นสีนี้สีนี้สีนั้น นอนหลับไปเลย เต็มปากขนาดว่าอมอยู่ในปากแล้วหลับไปเลยไง หลับไปเลยเพราะว่ามีความสุขมากกับการกิน รู้สึกว่าผ่านไปหนึ่งอาทิตย์มันเริ่มทำไมแล้วแบคทีเรียเริ่มชอนชัยเข้าไปใน ฟันแล้วทำไม ปวดฟันขึ้นมาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปวดฟัน ทำไงดีเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้ปวดฟัน มิมี่ก็ อดทนไว้เพราะว่าแม่เคยบอกไว้แล้วใช่ไหม แม่เคยบอกไว้นี่ก็มีมี่เหรอ อ๋อห้องนี้ก็มีมีมี่อ้าวทนไม่ไหวแล้วเคยไหมปวดจนทนไม่ไหวแล้ว ร้องไห้ออกมาสิ ว่าทนไม่ไหวแก้ปัญหาคือเป็นเด็กแก้ปัญหาด้วยการร้องไห้เป็นทางออกใช่ไหม หาทางออกไม่ได้ก็ วิ่งไปหาแม่คุณแม่ขา คุณแม่ขาคุณแม่ขาช่วยมิมี่ด้วยมิมี่ปวดฟันจังเลยร้องไห้ แก้มนะเริ่มบวมแล้วเนี่ยเห็นไหม เป็นไงล่ะมิมี่ ชอบใช่ไหมลูกอมอ่ะชอบไหม เป็นไงล่ะอ้าวอ้าปากสิมิมี่แม่จะดู อ้าปาก อ้าปากสิมิมี่ อ้าปาก เสร็จแล้วดูซิซี่ไหนมันปวดคุณแม่ก็เห็นว่ามีผุรูดำๆในปากหนูมีไหมอ้าปากสิมีรูดำๆไหมฟันน่ะ แสดงว่าฟันผุเพราะ อะไรโดนแมงกินรู้จักตัวแมงไหมแมงมันกินแล้วก็ดำและเริ่มผุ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 ไปเลยแล้วก็เราปวดด้วยมีแล้วระวังต้องแปรงฟันใครอ้าปากไปส่องกระจกดูนะ อ้าปากดูแล้วก็อย่าให้มีฟันมีจุดดำๆ กินแล้วทำไม มันจะปวดฟันเวลากินของหวานๆหรือกินอาหารมันก็ทำไมไปอุดอยู่ในนั้นน่ะ มีปวดฟันมากแก้มป่องเลย แก้มป่องเลยบอกแม่
ไม่บอก
แม่ก็เลยบอกว่า เนี่ยเป็นผลของการที่มีมี่ดื้อกับแม่ แอบเอาลูกอมไปกินในห้องนอนใช่ไหมล่ะ ฟันผุเลยปวดฟันแล้วทีนี้ใครจะช่วยได้ ใครช่วยได้คะ ใครช่วยคะ
คุณหมอ
คุณแม่ก็เลยไปแต่งตัวมิมี่เดี๋ยวแม่จะพา ไป หาคุณหมอ
ช่วยดิหมอเป็นหนูหรือเป็น
ระหว่างที่ไปหาคุณหมอนั้นน่ะ
ไม่เหนือสอน
คุณหมอคือ คุณหมอหมี คุณหมอหมีจะรักษาให้รักษาใครแล้วไปถึงที่คลินิกคุณหมอหมี
โอ้โห
เจอ หมาน้อยกระต่ายน้อย แล้วก็
หมีน้อย
หมีน้อย แล้วก็หนู เจ้าหนูตัวน้อยหนูจิ๊ดจิ๊ดอ่ะ ทำไม มัน ร้องฮือฮือแงแงอยู่เนี่ยเห็นไหม มันร้องระงมเลยที่คลินิกคุณหมอหมีเนี่ยเพราะว่าปวดฟันสาเหตุเดียวกันคือ กิน ลูกอมเข้าไปมากนั่นเองหวานหวานเข้าไปแล้วทำไม ถ้าใครอยากกินจริงๆต้องทำไมกินเสร็จแล้วต้อง แปรงฟันให้สะอาดไม่ใช่แอบอมไว้อยู่ในปากแล้วก็ลืมแปรงฟันไม่ได้นะคะ ออกถึงคิวมีมี่เข้าไปหาคุณหมอ บอกว่าคุณหมอบอกว่าอ้าปากสิมิมี่ อ้าวมิมี่ก็อา อาอา อาจนเมื่อยเลยหมอให้อ้าค้างไว้อย่างนั้นแหละ อ้ากว้างๆอีกอ้ากว้างๆอีก หมอจะได้มองเห็นข้างใน แล้วก็สอนมิมี่ว่าเนี่ยแปรงฟันยังไงแปรงให้สะอาดแปรงอย่างไร และตอนแปรงฟันต้องแปรงตอนเช้าตื่นนอนแล้วก็ก่อนเข้านอนทุกวันมิมี่ก็ต้องบ้วนปากหลังจากทานอาหาร เสร็จ โอ้ยบ้วนปากแล้วแปรงฟันเมื่อตอนกลางวันทานข้าวเสร็จแปรงหรือเปล่าใครลืมแปรงฟันบ้างตอนกลางวัน มีใครแปรงบ้าง แปรงกี่คนโอ้น้อยระวังฟันเป็นสีดำฟันผุ นะต้องแปรงฟันด้วยเพราะมีแปรงสีฟันประจำตัวทุกคนแล้ว นะเอาไปแปรงที่หลังโรงอาหารมีก๊อกน้ำอยู่ สะดวกสบาย ที่สำคัญ คุณหมอบอกว่าไม่ควรกินขนมลูกอมลูกกวาดเพราะไม่มีประโยชน์นะภาสกร ไม่ควรกิน แล้วก็มีโทษเพราะสีสวยๆพวกนี้ มีแต่น้ำตาลเคลือบไว้ทั้งนั้นเลยทำลายฟันทำให้ฟันผุเป็นจุดๆเป็นรูๆสีดำอ่ะ ขนมบางชนิดก็มีสารปนเปื้อนด้วย ไม่ใช่ปวดฟันอย่างเดียวปวดท้องด้วย ท้องเสียบางคนท้องเสียเลยถ่ายไม่หยุดเลยคุณหมอสอนมานะ เสร็จแล้วพอเดินทางกลับ ออกจากคลินิกของคุณหมอหมีก็ทำไม เดินผ่านหน้าร้านป้าหมูป้าหมูค่ะป้าหมู ป้าหมูผ่านร้านป้าหมูแล้วต๊อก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  นี่เนี่ยร้านป้าหมูมองเข้าไปเห็นลูกกวาดเยอะแยะเลยแต่บอกมีมี่บอกว่าบอกแม่ว่ามีมี่เข็ดแล้วค่ะลูกกวาดสีสวยแล้วก็หวานอร่อยก็จริงนะคะแต่มีมี่ไม่กินแล้วค่ะเพราะมีมี่ ทรมานมากเลยการปวดฟันเนี่ยแล้วหนูชอบไหมการปวดฟันใครเคยปวดฟันมั่ง เคยเห็นไหมบอกแล้วว่าอย่ากินลูกกวาดกินหรือเปล่าลูกอมมา เลิกกินเลิกกินมิมี่ไม่กินแล้วมิมี่เขาเข็ดแล้ว แม่ได้ฟังอย่างนั้นก็ดีใจนะลูกเช้าจะไม่กินลูกอมแล้ว เป็นเรื่องราวของ การรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์กับร่างกายคราวนี้มาดูเรื่องการทดลองสีของเรานักเรียนนั่งตัวตรง หันหน้ามาทางครู นั่งตัว